อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Weak Spot ประจำวันอีกแล้วนะฮะ วันนี้จะเป็นจุดอ่อน
แล้วจะส่งไปยังไงเนี่ยค่ะ
ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ อี สี่ นะครับผม
โพสต์ลงเฟซแล้วไม่ได้นะ
จุดแรกก็เหมือนเดิมฮะ หน้าท้องเหมือนเดิมฮะ ด้านข้าง ก็ไม่มีอะไรพังนะฮะ แล้วก็มาตรงกลาง ตรงกลางเข้าเยอะมากฮะ ตรงกลางเข้าเยอะมาก ทีนี้จุดต่อไปถ้าเจอกันระยะร้อยเมตร ป้อมด้านบนนะ เล็งเข้าไปแล้วยิงเข้าไปเข้านะฮะ อืม จุดตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะยิงเข้าหรือเปล่า แต่เป็นสีส้มแสดงว่าไม่เข้าชัวร์ แล้วก็แก้มป้อมฮะ ไม่เข้า เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นลูกทองฮะ ใช้เป็นกระสุน เอ พี ซี อาร์ ลูกทองฮะ เจาะเยอะอยู่แล้ว คอยดูฮะ ลูกทองยิงอัดหน้า ไม่เหลือ คนขับตายครับผม โอเค ด้านหน้าก็มีแค่นี้แหละ ส่วนรางกระสุนอะไรก็อยู่ด้านข้าง ประมาณเนี้ยฮะ โอเคฮะ จบการรีวิวของ อี สี่ ครับผม เจอกันใหม่ครับ คันต่อไป ใครอยากเจอรู้จุดอ่อนรถคันไหนก็เม้นไว้แล้วกัน ขอบคุณมากครับผม